การนอนบนรถไฟที่จีนนั้นเป็นยังไงกันนะ
สวัสดีครับผมเอชนานะครับ คลิปนี้จะมารีวิวที่นั่งแบบที่นอนแบบแข็งนะครับบนรถไฟเร็วของจีนที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
แม้ว่าผมนั้นจะชอบเดินทางในประเทศจีนด้วยรถไฟความเร็วสูง แต่บางครั้งถ้าหากที่ที่ผมจะไปนั้นค่อนข้างไกล และถ้าผมไม่รีบร้อนด้วยแล้ว การเดินทางด้วยรถไฟเร็วในจีนนั้นก็เป็นทางเลือกที่มีราคาถูกกว่าและก็ไม่เลวเลยทีเดียวครับ โดยรถไฟที่ภายนอกเป็นสีเขียวนั้นจะเรียกกันว่า绿皮车นะครับสำหรับที่นอนแบบแข็งนั้นก็จะถูกแบ่งออกเป็น สาม ชั้น โดยภายในหนึ่งห้องนั้นก็จะมีทั้งหมด หก เตียงนะครับ และแม้จะถูกเรียกว่าที่นอนแบบแข็ง แต่ตัวฟูกที่นอนนั้นผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แข็งมากเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็จะเตรียมผ้าห่มและหมอนหนุนเอาไว้ให้เราในทุกที่นอน โดยที่นอนชั้นที่สบายที่สุดดูแล้วจะเป็นชั้นล่าง เพราะไม่ต้องปีนขึ้นปีนลงให้วุ่นวาย แถมยังมีโต๊ะเล็กๆเอาไว้ใช้สำหรับวางสิ่งของด้วยนะครับ ส่วนชั้นกลางกับชั้นบนนั้นต้องถอดรองเท้าและปีนบันไดนี้ขึ้นไป โดยชั้นกลางนั้นก็พอใช้ได้ครับ แต่ชั้นบนนั้นผมคิดว่าไม่ดีเลย การขึ้นลงเป็นอะไรที่ลำบากสุดๆ โชคดีที่ผมไม่เคยซื้อได้ชั้นบนเลยสักครั้ง ในส่วนตรงทางเดินนั้นก็จะมีที่นั่งให้เราได้นั่งพักทานอาหาร หรือชมวิวทิวทัศน์ที่อยู่ภายนอกนะครับ และนอกจากนี้ตรงที่นั่งนั้นก็ยังมีปลั๊กให้เราได้เสียบชาร์จแบตมือถืออีกด้วย โดยบนรถไฟก็จะมีพนักงานนำอาหารและเครื่องดื่มอย่างโจ๊กข้าวกล่องและอื่นๆมาขายกันตลอดไม่ต้องกลัวหิว และยังมีที่สูบบุหรี่อีกด้วยนะครับ โดยจะอยู่บริเวณประตูรถไฟ มีที่สำหรับล้างมือล้างหน้าและแปรงฟัน ในส่วนข้างๆกันนั้นก็จะเป็นห้องน้ำโดยบนรถไฟก็ยังมีจุดให้บริการน้ำร้อน ซึ่งเราสามารถแวะเข้ามาเติมได้ทุกเมื่อนะครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนั้นไม่จำเป็นต้องกังวล เพราะจะมีเจ้าหน้าที่คอยเดินเช็คอยู่เสมอ โดยในส่วนที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากที่สุดก็คือรถไฟขบวนนี้มาถึงที่หมายได้ตรงเวลามากๆ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาถึงยังกรุงปักกิ่งแล้วนะครับ อย่าลืมรับชมกันต่อในคลิปถัดไป